คือไม่ตอบโต้ ไม่พูดวาจาอันจะเป็นโทษอันจะเป็นบาปให้กับตัวเอง ละเลิกเสีย พยายามละความคิดที่เป็นอกุศลเหล่านั้น อย่าคิดอย่าไปพูดมัน สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มครับ กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คลิปนี้ผมเองก็จะมาตอบคำถามคุณผู้ชม ในเรื่องที่คุณผู้ชมถามเข้ามาว่า คนที่มาพูดไม่ดีกับเรา ปากไม่ดี เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง ซึ่งในเรื่องของการพูดนี้นะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้ตรัสเอาไว้ ทั้งเป็นคำที่ควรพูดและก็ไม่ควรพูดด้วย ซึ่งคำที่ควรพูดหรือวาจาที่ไม่มีโทษนั้น พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้อยู่ห้าประการ หนึ่ง เป็นคนที่กล่าวควรแก่เวลา พูดอยู่ในเวลาไม่พูดมาก พูดพอดีพอดี สมควรกับเวลา สอง เป็นผู้ที่พูดตามสัตย์จริง เป็นคนพูดจริง เป็นคนพูดแต่ความจริง สาม เป็นคนที่พูดอ่อนหวาน คำพูดของเขานั้นเป็นคำพูดที่ไพเราะ สี่ คำพูดของเขานั้นประกอบด้วยประโยชน์ คือเป็นคนที่พูดออกมาแล้ว คำพูดนั้นจะมีประโยชน์กับทั้งตัวเอง กับทั้งผู้อื่นด้วย และห้า เป็นคำพูดที่มีเมตตา เป็นคนที่พูดออกมาแล้วประกอบด้วยเมตตา มีเมตตาต่อผู้อื่น การพูดห้าประการนี้ พูดควรแก่เวลา พูดตามสัตย์จริง พูดอย่างอ่อนหวาน พูดประกอบด้วยประโยชน์ และพูดด้วยความมีเมตตานี้ จะเป็นคำพูดหรือเป็นวาจาที่ไม่มีโทษ เราควรจะพูดแบบนี้ ส่วนคนอื่นก็ต้องมีวาจาแบบนี้ พูดแล้วจะต้องเป็นคำพูดที่ไม่มีโทษ ห้าประการนี้ ส่วนวาจาหรือคำพูดที่พูดออกไปแล้วเป็นคำพูดที่ไม่ดี เป็นคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ เป็นคำพูดที่สร้างวิบากกรรมให้กับตัวเอง นั่นก็คือ หนึ่ง การพูดโกหก การพูดโกหกไม่ว่าจะไปโกหกใครก็ตาม ย่อมจะได้รับผลวิบากกรรม เราเป็นคนพูดไม่จริง เราไม่รู้ก็บอกว่ารู้ เรารู้ก็บอกไม่รู้ เราไม่เห็นก็บอกว่าเห็น เห็นแก่เงิน เห็นแก่ทอง เห็นแก่สิ่งของที่เขาให้ ก็เลยยอมโกหก การพูดโกหกแบบนี้ แม้กระทั่งการพูดโกหกเพื่อหัวเราะเล่นก็จะมีโทษ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า วิบากกรรมจากการพูดโกหกนั้น มีทั้งหนักและเบา ซึ่งวิบากกรรมอย่างเบาก็คือจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ก็คือถูกใส่ร้ายใส่ความ อยู่ๆเมื่อวิบากกรรมนั้นส่งผล ก็อาจจะมีคนมาใส่ร้ายใส่ความได้ นี่คือวิบากกรรมอย่างเบาจากการพูดโกหก ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักจากการพูดโกหกก็คือจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย เป็นการสร้างความเคยชินไปในทางทุกขติภูมิ สอง การพูดไม่ดีที่ทำให้ได้รับผลแห่งวิบากกรรม ก็คือการพูดส่อเสียด ยุยงให้คนแตกแยกกัน เห็นคนที่เขาสามัคคีกัน ก็พูดให้เขาแตกแยกกัน ทำลายคนที่สามัคคีกันด้วยการพูด หรือชอบเอาเรื่องฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายนู้น เอาเรื่องของฝ่ายนู้นมาบอกฝ่ายนี้ พูดให้ทั้งสองฝ่ายนั้นทะเลาะกัน การพูดส่อเสียด การพูดยุยงให้คนแตกแยกกันแบบนี้ จะเป็นไปเพื่อการแตกจากมิตร นี่คือวิบากกรรมอย่างเบา ทำให้ไม่มีใครคบได้นาน หรือไม่มีใครอยากคบ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ คบกับใครเขาก็คบไม่นาน ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยเช่นเดียวกัน สาม การพูดที่มีโทษ ทำให้ได้รับวิบากกรรมทั้งหนักและเบา ก็คือการพูดคำหยาบ คือการพูดด้วยอารมณ์โมโห การพูดด้วยการมีโทสะ พูดด้วยคำแสบๆเผ็ดๆ ด่าแรงๆ ทำให้เขาเสียอกเสียใจ เป็นคำพูดที่กระทบกระเทียบ ทำให้คนอื่นทุกข์ใจ คำพูดแรงๆ คำพูดแสบๆเผ็ดๆแบบนี้ จะนำพาให้ได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ เมื่อวิบากกรรมส่งผล นี่คือวิบากกรรมอย่างเบา คือจะทำให้ตัวเองนั้นได้ยินได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ อาจจะถูกคนอื่นด่า อาจจะถูกคนอื่นว่า นี่คือวิบากกรรมอย่างเบา ส่วนวิบากกรรมอย่างหนัก ก็จะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉาน และเปรตวิสัยเช่นเดียวกัน สี่ การพูดที่มีโทษ ทำให้ได้รับวิบากกรรมทั้งหนักและเบา ก็คือการพูดเพ้อเจ้อ การพูดเพ้อเจ้อก็คือเป็นคนที่พูดแล้วไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่อิงอรรถะ ไม่อิงธรรม ไม่อิงวินัย คือไม่มีที่มาที่ไป เป็นคำพูดที่พูดแล้วไม่มีประโยชน์ ทั้งต่อตัวเองและทั้งต่อผู้อื่น การพูดเพ้อเจ้อแบบนี้เรื่อยๆ ก็จะเป็นเหตุให้วาจาหรือคำพูดนั้นไม่มีใครเชื่อถือ ไปพูดที่ไหนคนก็จะไม่เชื่อถือ นี่คือวิบากกรรมอย่างเบา ส่วนวิบากกรรมอย่างหนักจากการพูดเพ้อเจ้อก็คือเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยเช่นเดียวกัน นี่คือการพูดสี่แบบที่พูดไปแล้วมีโทษ ได้รับวิบากกรรมทั้งหนักและเบาด้วย ซึ่งก็เป็นการพูดที่ไม่สมควรแก่เวลา เป็นการพูดที่ไม่เป็นสัจจริง เป็นการพูดที่ไม่อ่อนหวาน เป็นคำพูดที่ไม่มีประโยชน์ และเป็นคำพูดที่ไม่ประกอบด้วยเมตตา ฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าเคยพูดไปแล้ว เคยว่าใครไปแล้ว เคยพูดไม่ดีกับใครไปแล้ว เราเองก็ละเลิกเสียอย่าไปพูดแบบนั้น เราจะต้องเป็นคนที่พูดแต่คำที่ไม่มีโทษ เป็นคำที่มีประโยชน์ นั่นก็คือการพูดที่สมควรแก่เวลา การพูดตามสัตย์จริง การพูดอย่างอ่อนหวาน การพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์ และเมื่อพูดไปแล้วก็เป็นคำพูดที่ประกอบด้วยเมตตา แบบนี้เป็นการพูดที่ดี เป็นการพูดที่ไม่มีโทษ เพราะถ้าเราไปพูดไม่ดี พูดโกหก พูดส่อเสียด ยุยงให้คนแตกกัน ไปพูดคำหยาบ คำแสบๆเผ็ดๆ เพราะความโกรธ หรือไปพูดเพ้อเจ้อไร้สาระ แบบนี้ก็จะได้วิบากกรรมทั้งหนักและเบาด้วย ฉะนั้นเราควรจะละและเว้นขาดไม่พูดอีก เวลาจะพูดก็พูดแต่คำที่มันมีประโยชน์ ส่วนเราเองถ้ามีใครมาพูดไม่ดีกับเรา มาว่าเรา มาพูดคำหยาบคายกับเรา เราเองก็ต้องสำรวมที่เรา โดยการมีจิตเมตตา มีความเกื้อกูล ไม่กล่าววาจาตอบโต้ออกไป ไม่กล่าววาจาอันเป็นบาป คือไม่ตอบโต้ ไม่พูดวาจาอันจะเป็นโทษ อันจะเป็นบาปให้กับตัวเอง ละเลิกเสีย พยายามละความคิดที่เป็นอกุศลเหล่านั้น อย่าคิด อย่าไปพูดมัน มีจิตเมตตา มีความเกื้อกูลต่อผู้อื่น อยู่เบกขา อยู่กับลมหายใจ อยู่กับกายคตาสติ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับอิริยาบถที่เราทำอยู่ ไม่ต้องไปตอบโต้ ไม่ต้องพูดวาจาอันเป็นบาปออกไป เพราะเดี๋ยวมันจะเกิดโทษ ถ้าเราตอบโต้เข้าไป อันนี้ก็จะเป็นทางปลอดภัยสำหรับตัวเราเอง เราต้องพยายามสำรวมวาจาให้ได้ ก็เป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่ถูกคนอื่นมาพูดไม่ดี เขาปากไม่ดีก็เรื่องของเขา เราเองมาสำรวมที่เราครับ กลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุครับ